เริ่มขบวนการจ้า น้ำพริก หมูกากหมู เดี๋ยวรอชมรอชิมกันนะคะ กระเทียมกระหอมเราเหลือง เราก็เติมหมูสับไป หมูสับผัดให้สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกป่น น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ ชูรส เกลือยายตาจะไม่ใส่น้ำปลาผัดน้ำพริกจะไม่ใส่น้ำปลา เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมยายตาไม่คั่วเครื่องใช่ไหมขี้เกียจ ตอบเลย หอมเหมือนกันเจียวเอาปั่นแล้วเจียวเอาหอมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวรอผัดหมูให้สุกก่อน แล้วก็ใส่หมูเราสุกแล้วก็มาเติมเครื่องปรุง ยายตาใส่เกลือไปแล้ว ใส่เกลือไปหนึ่งหยอ หอมมากเลย ใส่หมูสับผัดสุกแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว ตาชอบใช้ยี่ห้อนี้นะ ใครสะดวกยี่ห้อไหนก็เอาเลย เติมน้ำตาลแล้วก็ จะทำแบบเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็ม ก็ใส่ผงไปเลย ตาเราใส่แล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วแต่ชอบเลยนะ ใครชอบรสไหน ตาชอบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ สามรสอะ แล้วก็ผัด ยังไม่ได้ใส่พริกนะ ผัดให้น้ำตาลละลายก่อน มันคล้ายๆน้ำพริกเผาแหละ แต่ยายตาไม่ได้คั่วเครื่อง คล้ายน้ำพริกหมูก็คล้าย แต่ว่าเราไม่มีมะเขือเทศ ท่านทำน้ำพริกหมูส่วนมากเก็บหมูผัดยายตาจะใส่มะเขือเทศใส่หอมใหญ่ อันนี้เราใช้หอมแดงกระเทียม รสชาติเอาที่เราสบายใจเลยว้ายกล้องยายตามันหมุน ใส่มือไปโดนขอโทษนะที่ภาพไม่นิ่ง เดี๋ยวเรารอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเติมพริกกับ เติมพริกไปเลยก็ได้เติมพริกป่นเนี่ยยายตาเพิ่งป่นใหม่ๆเลย หอมมากเนี่ย พริกป่นคั่วใหม่ๆ แล้วเราเติมพริกป่นแล้วก็เดี๋ยวรอใส่กากหมูทีหลังชิมรสให้ได้ก่อน รสชาติได้แล้วสามรสแล้ว โอ้ยเผ็ดมากเลยพี่น้อง แล้ว ของเด็ดเราก็คือนี่กากหมูใส่ลงไปเลย เราก็เก็บใส่กล่องไว้ได้นานนะ เอาไว้ผัดข้าวกินก็อร่อยนะ ผัดข้าวค่ะ เดี๋ยวจะ พอมันเย็นแล้วเดี๋ยวปล่อยให้เย็นแล้วเดี๋ยวยายตาจะ เอาผัดคลุกข้าวให้ตาออสออสชอบมากข้าวผัด ผัดคลุกอย่างนี้น้ำพริกอย่างนี้ กินกับไข่ดาวกินกับกุนเชียงหรืออะไรก็อร่อย โอ้ยหอมมากเลยอยากให้มีกลิ่นจังเลย เดี๋ยวจะผัดข้าวให้ดู เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากนี่จ้า พริกเราอร่อยมากขอโทษขออภัยผู้ที่ไม่ทานด้วยนะคะ แซ่บมากค่ะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะคะ ตาปิดแก๊สแล้วใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวรอกิน